สิบ นักฟุตบอลที่เล่นดีแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะแนวก้ำกึ่งนะอันนั้นเราจะไม่นับเข้าสิบนะครับแต่ก็เคฟอร์มของเขานั้นนะครับสามารถนะครับเป็นตัวแปรที่สำคัญหรือตัวหลักของยุคอาร์เนอร์สล็อตได้ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าใครบ้างนะครับที่มีสไตล์การเล่นนะครับที่โคตรเข้านะครับกับอาร์เนอร์สล็อตสุดๆเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีนะครับแฟนคลับฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่านักเตะที่ผมจะพูดนี้นะครับโอเคเราไม่สามารถมองเห็นอนาคตได้ว่าพวกเขานั้นจะเล่นดีหรือไม่ดีแต่เรามองนะครับด้วยสไตล์การเล่นของนักเตะนะครับว่าสไตล์ของเขานั้นเหมาะนะครับกับโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล๊อตหรือเปล่าซึ่งแผนของอาเนอร์สล๊อตคร่าวๆเลยนะครับที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือการครองบอลการครองบอลของเขานั้นเขาจะเน้นครองบอลสูงมากๆการจ่ายบอลนะครับออกปีกนะครับแล้วก็ cut back กลับมานะครับคือลิเวอร์พูลในยุคของอาเนอร์สล๊อตนั้นจะเป็นการ cut back ที่สูงมากๆเลย cut back ก็คือการจ่ายแบบเลี้ยงไปปีกปั๊บแล้วจ่ายตัดเข้ามานะครับในผู้เล่นตำแหน่งหัวกะโหลกนะครับในการสอดเข้าไปยิงคนที่สอดเข้าไปยิงนั้นก็จะมีส่วนสำคัญในการเล่นนะครับตำแหน่งนี้มากๆนะครับแตกต่างจากลิเวอร์พูลยุคก่อนหน้านี้ที่จะเป็นบอล direct นะครับก็คือจากหลังเลย direct ขึ้นปีกนะครับซ้ายขวานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการแบบว่าพยายามเน้นบอลที่ทางปีกซึ่งในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นแตกต่างออกไปนะจะพยายามเล่นบอลนะครับจากตำแหน่งกองกลางมากยิ่งขึ้นโดยทำให้นะครับกองกลางของลิเวอร์พูลนั้นก็จะมีส่วนสำคัญด้วยนะครับทั้งหมดนี้เป็นแผนคร่าวๆของอาร์เนอร์สลอตวันนี้ก็เลยนะครับจะมาดูแล้วกันว่าจะมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับที่เล่นนะครับได้ตามแผนของอาร์เนอร์สลอตแน่นอนในยุคนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นสไตล์ของเขานะครับที่แบบว่าติดพ่วงมาจากก่อนหน้านี้จากยุคของเจอร์เก้นคล็อปมีการปรับเล็กๆน้อยๆสามารถทำได้ดีแน่นอนนะในยุคนี้เราไปเริ่มต้นที่ตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลก่อนนะครับต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าด้วยการทำทีมนะครับสไตล์ของอาร์เนอร์สลอตนั้นกองหลังของทีมนั้นจะมีบทบาทมากเลยนะครับเรื่องการรับบอลแล้วก็จ่ายบอลขึ้นหน้าหลักๆแล้วกองหลังนั้นที่เห็นได้ชัดเลยนะครับจะต้องจ่ายบอลนะครับเข้าหามิดฟิลด์ตัวรับหรือต้องแก้ press เก่งในหลายๆจังหวะนะครับและส่งบอลเข้าสู่ปีกหรือแม้กระทั่งการสกัดบอลนั้นตั้งแต่เฟนูดแล้วนะครับกองหลังนั้นจะเน้นนะครับในการเข้าแย่งชิงหรือเข้าปะทะก่อนนะครับในระบบเซนเตอร์สองคนนะครับมันจะต้องมีคนนึงนะครับที่ต้องรีบเข้าก่อนส่วนอีกคนนึงนั้นจะเป็นคนรองซึ่งคนรองนั้นแน่นอนว่าก็จะเป็นฟานไดแต่คนเข้าก่อนนั้นจะมีความสำคัญมากๆเพราะว่านะครับจะต้องเข้าบอลที่แม่นยำและต้องมีความแข็งแกร่งของร่างกายจึงทำให้นะครับในกองหลังเนี่ยถามผมนะว่าจะฟอร์มเด่นๆเลยคนแรกนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโคนาเต้จริงๆแล้วโคนาเต้นั้นมีช่วงฟอร์มที่ดีนะในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่ในช่วงหลังๆนะครับช่วงท้ายซีซั่นที่แล้วโคนาเต้นั้นถือว่าฟอร์ม drop ลงไปเยอะเลยนะครับแต่โคนาเต้ในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นผมบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของเขานั้นดีขึ้นแน่นอนเพราะด้วยความเร็วของโคนาเต้ทำให้โคนาเต้นั้นสามารถเล่นนะครับได้ทั้งสองจังหวะเลยนะครับว่าจะเป็นจังหวะนะครับการเข้าแย่งชิงหรือจังหวะการซ้อนบอลหรือแม้กระทั่งเรื่องการจ่ายบอลถึงแม้ว่าโคนาเต้นั้นนะครับจะไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดนะครับเรื่องการจ่ายบอลยาวแต่นะครับจุดเด่นของโคนาเต้อย่างหนึ่งเป็นกองหลังนะครับที่สามารถเลี้ยงบอลได้จึงทำให้ในบางครั้งนะครับสามารถนำบอลขึ้นหน้าได้หรือนะครับการจ่ายบอลที่ค่อนข้างชัวร์นะครับและการแกะ press ที่โอเคเลยจึงทำให้โคนาเต้นั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับและจะทำผลงานได้ดีแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สลอตหรืออีกหนึ่งคนนะครับดาวรุ่งนะครับอย่างโจเรลคอนซ่านะครับซึ่งควันซ่านั้นเนี่ยหลายคนอาจจะมองภาพเขานะครับหรือติดภาพตอนที่เขานั้นจ่ายบอลเสียนะครับตอนเกมกับแมนยู แต่หลังจากนั้นจะเห็นชัดเจนว่าควอนซ่านั้นนะครับเริ่มนะครับจะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นแล้ว การจ่ายบอลของเขานั้นจะมีความชัวร์มากยิ่งขึ้น และควอนซ่าก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่มีทีเด็ดเรื่องร่างกายของตัวเองที่แข็งแกร่งทำให้เขานั้นสามารถเลี้ยงบอลขึ้นหน้าได้หรือนะครับการจ่ายบอลนะครับที่บางทีแล้วเนี่ยไม่ฝืนเกินไป ก็เลือกนะครับจะจ่ายนะครับเข้าฟูลแบ็กบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งปีกนะครับและด้วยความที่ว่าเป็นกองหลังเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีนะครับ vision เรื่องการจ่ายบอลที่สูงนะครับจึงทำให้อาจจะไม่มีลูกแทงทะลุหรืออะไรแต่มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะทำให้ควอนซ่านั้นเล่นง่าย และการจ่ายบอลขึ้นหน้าของเขานั้นก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่กล้าจ่ายบอลขึ้นหน้าในหลาย ๆ ครั้งนะครับจะเห็นว่าควอนซ่านั้นบางทีก็จะมีการโยนยาวนะครับสวิตช์ออกปีกบ้างนะครับหรือนะครับการจ่ายบอลนะครับขึ้นมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งเราได้เห็นจากเกมอุ่นเครื่องนะครับว่าควอนซ่านั้นถือว่าทำได้ดีเลยครับเมื่อเทียบนะครับกับเซฟเฟนเดนเบิร์กนะครับกองหลังตัวคู่ของเขา จึงทำให้ควอนซ่านั้นนะครับในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นผมบอกเลยว่าปังปุริเย่แน่นอนนะครับคือด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับด้วยความเป็นดาวรุ่งและความกระหายในการเล่นควอนซ่าในปีนี้ผมบอกเลยว่ามาดีกว่าปีที่แล้วอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายของตนเองนะครับหรือนะครับเรื่องประสบการณ์นะครับที่เขาได้รับมาแล้วนะครับจากการเล่นชุดใหญ่ในปีที่แล้ว ไปต่อที่คนต่อไปสำหรับโจโกเมสนะครับซึ่งโจโกเมสเนี่ยผมบอกเลยว่านะครับหลายคนในตอนนี้ก็คงคิดแหละครับว่าโกเมสนั้นควรถูกนับในตำแหน่งกองหลังดีหรือเปล่า หรือว่าวิงแบ็กดีนะครับซึ่งเอาจริง ๆ แล้วนะครับถ้าเป็นยุคของคล็อปนะครับผมมองว่าโกเมสในตอนนี้กลายเป็นวิงแบ็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในยุคนะครับของอาร์เนอร์สลอตนะครับความสามารถของโกเมสนั้นบางทีแล้วเขานั้นอาจจะสามารถกลับมาเล่นตำแหน่งกองหลังได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะด้วยความที่ว่านะครับโกเมสเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลย ซึ่งคงไม่มีโค้ชคนไหนนะครับจะไม่ชอบนักเตะอย่างโกเมสนะครับเป็นผมก็ชอบนะครับเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับหรือนะครับความเร็วของเขานั้นมันจะมีส่วนสำคัญมากในระบบของอาร์เนอร์สลอตนะครับที่จะโหลดผู้เล่นไปเยอะๆจึงทำให้โกเมสนั้นนะครับในยุคของอาร์เนอร์สลอตในการเล่นกองหลังถึงแม้ว่าการจ่ายบอลของเขานั้นอาจจะไม่ได้ดีมากมายอะไร แต่โกเมสก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่จ่ายบอลค่อนข้างโอเค อาจจะไม่ได้มีนะครับเรื่องการจ่ายบอลพลิกบอลนะครับแต่ถ้าอาร์เนอร์สลอตนั้นใช้ประโยชน์จากความเร็วของโกเมสดีๆนะครับเลือกที่ให้โกเมสนั้นนะครับเล่นนะครับในการชิงจังหวะในการแย่งบอลก่อนมากกว่าจะให้โกเมสนั้นรอนะครับให้บอลตกลงมาอาจุดนี้ก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากโกเมสได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับระบบของอาร์เนอร์สลอตนั้นเนี่ยกองหลังประเภทเนี่ยจะทำประโยชน์ได้ดีมากๆเลยแล้วก็ไปที่ตำแหน่งต่อไปสำหรับฟูลแบ็กนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับผมว่าคนที่ตกที่นั่งลำบากเนี่ยจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเพราะถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับฟูลแบ็กเนี่ยระหว่างคอนเนอร์แบดลี่กับอาร์โนผมว่าแบดลี่นั้นเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่เข้าระบบนะครับกับอาร์เนอร์สลอตมากกว่านะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอย่างมากเลยนะครับดูได้นะครับจากฟอร์ม pre-season เป็นนักเตะที่ทะลุทะลวงมากนะครับวิ่งวิงแบ็กไปนะครับด้วยความเร็วการเลี้ยงบอลความแข็งแกร่งนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการไล่ press ที่ไล่ press แบบสุดของจริงนะครับแล้วก็มี vision การจ่ายบอลที่ดีมากๆ การ cross บอลของคอนเนอร์แบดลี่นั้นผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าการ cross บอลของเขานั้นเมื่อจะเป็นการโยนเข้าหัว หรือนะครับการตัด cutback นั้น ซึ่งจุดเด่นนะครับของอาร์เนอร์สลอตเลยนะครับคือการที่พี่แกนั้นชอบมากๆ การเล่น cutback นะครับจนทำให้เกิดฉายาของพี่แกตอนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์เนี่ยแหละว่านะครับเป็นราชาแห่งการ cutback จึงทำให้นะครับผมบอกเลยว่าคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นเนี่ยคงจะไม่ได้เล่นตำแหน่งเป็น invert wing back แน่นอนนะครับในแผนของอาร์เนอร์สลอตถึงแม้ว่านะครับอาร์เนอร์สลอตนั้นปกติเนี่ยเวลาขึ้นเกมนะครับทีมก่อนหน้านี้จะมี invert wing back หนึ่งตำแหน่งแล้วก็จะมี wing back ขึ้นไป หนึ่งตำแหน่งแต่นะครับด้วยระบบลิเวอร์พูลตอนนี้เผลอๆนะครับจะมี wing back สองตำแหน่งเลยด้วยซ้ำแต่จะเป็น wing back ที่ยืนกดขึ้นสูงนะครับแต่อาจจะไม่ได้ชิดเส้นขนาดเป็น wing back ขนาดนั้นแต่นะครับก็ไม่ได้หุบเข้ามานะครับขนาด invert wing back ขนาดนั้นนะครับหรือถ้ามันหุบเข้ามาจริงๆคงจะเป็นการหุบเข้ามา สองตำแหน่งแต่เวลาการเข้าทำนั้นก็จะออกเป็น wing back ทั้งคู่นะครับซึ่งนี่แหละจะทำให้คอนเนอร์แบรดลีย์นั้นผมบอกเลยว่าโคตรปังแน่นอนนะครับในยุคของอาร์เนอร์สลอตส่วนคนที่จะเหนื่อยนั้นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซึ่งผมก็ยังมองภาพไม่ออกนะว่าอาร์โนนั้นจะเล่นวิงแบ็กไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเข้าบอลก็ไม่ค่อยสุด หรือแม้กระทั่งความเร็วก็ไม่มีมีดีนะครับเรื่องการ cross บอลแต่นะครับทางด้านอาร์เนอร์สลอตนั้นส่วนใหญ่พูดตรงๆเลยนะจะไม่ค่อยเล่นบอลนะครับ direct นะครับเทียบเท่ากับยุคของเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ค่อยเล่นบอลเสี่ยงขนาดนั้น จะเน้นความชัวร์มากกว่านะครับคือมันจะมีเสี่ยงแค่ช็อตสุดท้ายนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมว่าคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นค่อนข้างเข้าแผนของอาร์เนอร์สลอตมากกว่านะครับนี่แหละเป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่เราต้องมองว่าถ้าแบบว่าทางด้านของเทรนต์กลับมาเนี่ยจะเล่นในระบบไหนจะมาเป็น invert wing back หรือไม่ ซึ่งการเป็น invert wing back ของเทรนต์นั้นเขานั้นนะครับจะไม่ได้รับอิสระนะครับมากเพียงพอแล้วล่ะนะครับในเรื่องการเปิดบอลเมื่อเทียบเท่ากับก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์อย่างหนึ่งเลย ที่ทางด้านของอาร์เนอร์สลอตนั้นต้องแก้ให้ได้นะครับเพราะวันนี้เตะอย่างเทรนต์อยู่ในทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว เลยทำให้ถ้าปรับให้เขาเล่นให้ดีขึ้นได้นั้นจะเป็นทางที่ดีมากกว่าไปที่ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจะใช้ระบบนะครับเป็นกลางรับ สอง คน แต่เป็นกลางรับเบอร์หกนะครับก็คือ feeling ทำได้ทุกอย่างเลยในตำแหน่งกลางรับนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดบอลการจ่ายบอลนะครับขึ้นหน้านะครับหรือออกข้างหรือแม้กระทั่งการแกะ press นะครับหรือการพลิกบอลนะครับนำบอลไปข้างหน้า ซึ่งถ้าถามผมนะครับในเหล่าบรรดากองกลางลิเวอร์พูลนั้นใครนะครับโคตรเข้าแผนอาร์เนอร์สล็อตที่สุดเลย คงหนีไม่พ้นนะครับสำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั่นแหละครับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยนะครับในตัวของอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยทางด้านของลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปนั้นจับเขาไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหมเลยทำให้ skill ในตอนนี้ของทางด้านแม็กอลิสเตอร์นั้นครบเครื่องหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลที่แม็กอลิสเตอร์นั้นจ่ายบอลโคตรดีอยู่แล้วนะครับการแก้ press ของเขาก็ดีมากๆ และยังมี skill เกมรับนะครับที่เพิ่มเติมมาในปีที่แล้วอีก เลยทำให้นะครับน่าจะเป็นตัวหลักเลยล่ะตำแหน่งเบอร์หกนะครับของอาร์เนอร์สล็อตในปีหน้า คือถ้าใครคาดหวังว่าจะให้แม็กอลิสเตอร์นั้นไปเล่นกลางรุกนะครับผมว่าคงไม่ได้ถูกจับไปเล่นกลางรุกแล้ว เพราะในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าการเล่นกลางรุกของแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับน่าจะเสียของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือถ้าเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ย้ำนะมิดฟิลด์ตรงกลางไม่ใช่กลางรับนะแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับจะรีดเล่นประสิทธิภาพตัวเองได้ดีสุดๆเลยนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะคือ first touch ของแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย จึงทำให้นะครับเวลาเพื่อนนั้นถูกไล่ press หนักๆ และพยายามจ่ายบอลนะครับ feel แบบว่าบอลยัดมานะครับหรือบอลเสียให้แม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์นั้นสามารถพลิกนิดเดียวหรือจับนิดเดียว ทำให้บอลนั้นนะครับกลับมานิ่งได้และไปต่อได้ในทันทีนะครับซึ่งนักเตะแบบนี้โคตรสำคัญเลยหรือแม้กระทั่งนะครับการเคลื่อนตัวนะครับเพื่อรับบอลจากเพื่อนเห็นหลายๆครั้งว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับจะเคลื่อนตัวในการรับบอลดีมากๆเลยหรือการจ่ายแทงทะลุขึ้นไปข้างหน้านะครับก็โคตรจะดีเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้แม็กอลิสเตอร์นั้นน่าจะเป็นนักเตะนะครับที่โคตรปังแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตในตอนนี้ปัญหาหลักๆต้องหากองกลางตัวรับคนหนึ่งนะครับหรือกองกลางเบอร์หกคนหนึ่งนะครับที่มายืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ให้ได้หรือนะครับจะมาในฐานะลูกหาบของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยให้ได้ก็ได้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งถามผมนะโอเคในตอนนี้ถ้านักเตะลิเวอร์พูลที่มีวาตารุเอนโดนั้นยังสอบไม่ผ่านนะครับและผมก็คิดว่าก็คงจะยังไม่สามารถทำได้นะครับคือดีเรื่องการ tackle ก็จริงแต่เรื่องการเลี้ยงบอลพลิกบอลนั้นทางด้านของเอนโดนั้นยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องการจ่ายบอลโอเคอาจจะมีการจ่ายได้นะครับที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าจะไปคาดหวังนะครับให้เขานั้นจ่ายนะครับแบบพลิกบอลนะครับหรือจ่ายสามารถนะครับเปลี่ยนเกมได้บอกเลยว่าทำไม่ได้จึงทำให้นะครับถามว่าวาตารุเอนโดนั้นใช้ได้หรือเปล่าของลิเวอร์พูลก็ใช้ได้นะครับแต่จะต้องใช้นะครับในรูปแบบที่เขาถนัดคือการต้องให้เขานั้นนะครับคอยไล่กดดันคอยไล่ tackle เท่านั้นก็เพียงพอแล้วแต่นะครับถามว่านักเตะคนอื่นนั้นที่น่าจะสามารถปังได้ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตผมกลับไปมองที่นะครับสเตฟานไบเซติดดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับคือไบเซติดเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกชอบนะเพราะว่าเขานั้นนะครับก็คือจ่ายบอลดีมากๆเป็นลูกศิษย์ของเตียโก้คันตาร่าเลยก็ว่าได้นะครับเขาพัฒนาตนเองมาค่อนข้างสูงเลยเรื่องการจ่ายบอลเรื่องการ tackle บอลนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของไบเซติดนั้นตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยทำให้เรื่องการปะทะหรือว่าแรงเบียดการ tackle นั้นทำได้ดีมากและขาก็ยาวด้วยเช่นกันคือจริงๆนะผมรู้สึกเสียดายเลยด้วยซ้ำนะครับที่ลิเวอร์พูลนะเนี่ยดันไปเสียเตียโก้คันตาร่าไปด้วยการบาดเจ็บถ้าเขานั้นไม่เจ็บยังฟิตๆได้นะครับและเล่นในกับลิเวอร์พูลอีกสักฤดูกาลหนึ่งยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆคือไม่จำเป็นและต้องมีกองหลังเบอร์หกแต่การมีสองคนนี้อยู่ในทีมนะครับแกะ press ได้สบายเลยการจ่ายวงจ่ายบอลต่างๆนะครับแต่เมื่อไม่มีนะครับจึงทำให้ความหวังนั้นก็อยู่ที่ไบเซติดแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับเรื่องการเล่นเกมรับของเขานี่แหละผมบอกว่าไบเซติดนั้นเกมรับโอเคเกมรับดีมากๆแต่นะครับมันจะสามารถดีนะครับจนแบกทีมได้ทั้งฤดูกาลหรือเปล่าแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้จึงทำให้นะครับการซื้อนะครับนักเตะคนใหม่ตำแหน่งเบอร์หกนั้นจะเป็นส่วนนะครับที่สำคัญที่ลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นต้องซื้อสุดๆเลยซึ่งเดี๋ยววันหลังก็คงจะพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะเกี่ยวกับตำแหน่งเบอร์หกของลิเวอร์พูลนะครับส่วนคนอื่นจริงๆเนี่ยสองคนนี้นะครับอย่างเคอร์ติสโจนแล้วก็ฮาวิเอเลียสจริงๆสองคนนี้นะครับด้วยสไตล์การเล่นของเขาก่อนหน้านี้ควรจะเข้าแผนกับอาร์เนอร์สล็อตนะครับแต่นะครับพอดูเรื่อง pre-season เนี่ยผมก็แอบหวั่นๆแล้วนะแต่อันนั้นมันก็ยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ pre-season นั้นนักเตะยังไม่ฟิตแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจระบบมากมายเพียงพออย่างทางด้านของฮาวิเอเลียสนะผมกล้าพูดเลยว่านะครับจะให้เขานั้นมาเล่นตำแหน่งนักเตะเบอร์หกนะครับยืนคู่กันเนี่ยผมว่าไม่น่าไหวเพราะว่าฮาวิเอเลียสนั้นนะครับตัวค่อนข้างเล็กมากการยืนตรงกลางของเขานั้นนะครับด้วยแรงเบียดแรงปะทะอย่างแรกเนี่ยไม่ไหวแน่นอนถูกเบียดถูกล้มนะครับกระเด็นแน่นอน ซึ่งนะครับโอเคได้ฟาวก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้ฟาวนั้นถือว่าซวยมากๆหรือการจ่ายบอลนะครับของฮาวิเอเลียสการจ่ายบอลของฮาวิเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นการจ่ายบอลที่ดีนะเรื่องการ cross บอลการพลิกเกมนะครับหรือการแทงทะลุหน้าไปหรือนะจะเห็นหลายๆครั้งเลยไม้ตายของฮาวิเอเลียสคือการโยนบอลข้ามนะครับสวิตช์ไปเลยซ้ายขวาซ้ายขวาซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ดีมิดฟิลด์ควรจะมีนะในตำแหน่งของอาร์เนอร์สลอตแต่ประเด็นเลยก็คือการจ่ายบอลสั้นง่ายๆนะครับหรือการสแกนรอบตัวตัวเองของฮาวิเอเลียสนั้นยังทำได้ไม่ดีมากเพียงพอนะครับซึ่งจุดนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าพี่แกจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งมิดฟิลด์นะโดยแรกเริ่มเป็นตำแหน่งปีกจึงทำให้เอเลียสถ้าจะปังจริงๆนะครับก็ต้องขยับตนเองไปในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับน่าจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้ฮาวิเอเลียสนั้นนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สลอตเพราะว่าเอเลียสนั้นมีจุดเด่นเรื่องการไล่ press และการที่เขานั้นนะครับขึ้นไปแดนบนจะทำให้การ press แดนบนของลิเวอร์พูลดีขึ้นแน่นอนนะครับด้วยเอเลียสนะครับและเมื่อได้บอลมาปั๊บเอเลียสมีไม้ตายเยอะมากๆเรื่องการจ่ายบอลการข้ามไปการ cross นะครับซ้ายขวาหรือแม้กระทั่งการยิงไกลนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเป็นนักเตะคนหนึ่งละกันนะครับที่มี vision นะครับเรื่องการจ่ายบอลดีมากๆหรือนะครับเอเลียสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาไม่สามารถเล่นตำแหน่งปีกได้ใช่ไหมเป็นเพราะว่าเอเลียสเนี่ยไม่ได้มีความเร็วมากเพียงพอหรือการเลี้ยงบอลนั้นก็อาจจะไม่ได้ดีมากเพียงพอในการเล่นตำแหน่งปีกให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ยุคอาร์เนอร์สลอตเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเก่าแล้วก็คือปกติเนี่ยยุคลิเวอร์พูลก็คือการโยนบอลทะลุไปเลยข้างหน้าแล้วให้กองหน้าหรือว่าปีกนั้นใช้ความเร็วนะครับในการไล่จี้ในการเลี้ยงบอลนะครับเป็นบอล direct แต่ยุคอาร์เนอร์สลอตนั้นให้นึกถึงสไตล์บอลเป๊ปเลยคือการจ่ายบอลสั้นการจ่ายบอลง่ายนะครับจึงทำให้นะครับความเร็วในตำแหน่งปีกอาจจะมีส่วนสำคัญอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะนะครับช็อตบอลที่กำลังขึงๆกันอยู่กำลังตึงๆกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั้นแพ็กเกมรับนะครับเอเลียสเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับเพื่อจะเป็นการโยนบอลการแกะ press แดนบนหรือนะครับการจ่ายแบบสกิดนิดนึงนะครับอาจจะทำให้เพื่อนนั้นหลุดเลยก็ได้จึงทำให้เอเลียสนั้นผมบอกเลยว่าในยุคของอาร์เนอร์สลอตนั้นเอาไปยืนนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวล่างเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกไปเลยหรือปีกขวาไปเลยจะได้รับประโยชน์จากนักเตะคนนี้มากกว่านะครับส่วนถามว่าจะสามารถขึ้นเป็นตัวจริงได้หรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอเลียสเลยนะครับจะสร้างความแตกต่างได้มากน้อยมากแค่ไหนนะครับแต่นะครับจะเป็นสำรองชั้นดีแน่ๆในการเล่นนะครับเมื่อเรื่องการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวนะครับเอเลียสนั้นทำประโยชน์ได้สุดๆเลยหรืออีกคนนึงนะครับอย่างเคอร์ติสโจนนะครับซึ่งโจนเนี่ยจริงๆผมแอบคาดหวังนะว่ายุคของอาร์เนอร์สลอตเนี่ยจะต้องทำได้ดีนะครับซึ่งการ pre-season นั้นยังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคือผมพูดก่อนว่าไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยก็คือมันไม่ดีเพียงพอในการเล่นกับทีมใหญ่เพราะว่านะครับถ้าพูดถึงเรื่องการ press บอลนะครับผมกล้าพูดเลยว่านักเตะลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับคนที่ press บอลดีที่สุดเลยคือเคอร์ติสโจนนี่แหละเป็นคนที่ press บอลดีมากๆเลยซึ่งเนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งที่อาร์เนอร์สลอตนั้นต้องการในตัวของเคอร์ติสโจนแน่ๆในตำแหน่งเบอร์หกนะครับแต่ประเด็นเลยเคอร์ติสโจนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เก็บบอลตัวเองไม่นานมากๆแล้วก็ม้วนบอลม้วนไปม้วนมานะครับจุดนี้แหละเขาต้องแก้ตัวเองให้ได้นะถ้าแก้ไม่ได้นะครับไม่สามารถนะครับจะเล่นดีไปกว่านี้ได้แน่นอนและนะครับการจ่ายบอลของเขาเนี่ยม้วนก็จริงนะแต่เหมือนกับไม่กล้าเล่นบอลเสี่ยงไม่กล้าจ่ายบอลขึ้นหน้าก็จะมีการส่งกลับมันทำให้มันเสียเวลาเยอะเกินไปผมไม่ได้หมายความว่าการม้วนบอลไม่ดีบางทีและการม้วนบอลมันก็ดีประมาณนึงแต่ก็ควรจะอยู่ในจังหวะนะครับที่มันโอเค หรือนะครับไม่มากเกินไปจุดนี้แหละต้องปรับแก้ซึ่งถ้าหากเขาปรับแก้ได้รู้จังหวะการเล่นของบอลนะครับและเล่นบอลให้กลายเป็นนะครับนักเตะ senior หรือผู้ใหญ่ได้จะทำให้โจนั้นพัฒนาตัวเองไปไกลเลยนะครับและจะเป็นลูกหาบที่สำคัญแน่นอนของแม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งจุดนี้ต้องทำให้ได้นะไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับจะกลายเป็นสถานะดาวรุ่งตลอดกาลแน่นอนสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับมันเหลืออีกนิดนึงอ่ะเหลือแค่การปรับของเขาเท่านั้นถ้าปรับได้ mindset ได้นะครับทุกอย่างก็จบเลยในตัวของโจนหรืออีกคนนึงนะครับสำหรับแลนกราเฟนเบิร์กนะครับจริงๆกราเฟนเบิร์กผมบอกเลยว่าหืมน่าจะปังยากมากเลยนะยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับโอเคแหละอาจจะเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันแต่นะครับสไตล์ของกราเฟนเบิร์กนั้นก็คือการได้บอลการเลี้ยงบอลการขึ้นหน้าไปนะครับซึ่งมันก็ดีนั่นแหละอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ดีนะครับแต่นะครับจะถึงขนาดชิดตำแหน่งตัวจริงได้หรือไม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตบอกเลยว่ายากมากๆเพราะถึงแม้จะมีการพลิกบอลที่ดีแต่จุดเสียเลยนะครับเรื่องการ press บอลเพราะการ press บอลของกราเฟนเบิร์กนั้นนะครับจัดได้ว่าค่อนข้างแย่เลยนะครับจึงทำให้จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าเสียดายเลยนะถ้าไม่ปรับแก้ในตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในฐานะนะครับตัวสำรองตลอดกาลแน่นอนเลยล่ะของลิเวอร์พูลแล้วก็ขยับไปที่แดนบนนะครับโอเคในตำแหน่งของซาร่านะผมคงพูดไม่เยอะนะครับว่าดีหรือไม่ดีดีแน่นอนซาร่านั้นนะครับก็คือเรื่องการจ่ายบอลเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพออายุเยอะขึ้นปั๊บซาร่านั้นเนี่ยเรื่องความเร็วนะครับโอเคยังเร็วอยู่แต่ก็ไม่ได้เร็วเท่าเดิมแล้วแต่จุดเด่นเลยนะครับเรื่องการแบบว่า vision การจ่ายบอลหรือว่านะครับการดึงตำแหน่งนะครับส่วนเรื่องการจบสกอร์เมื่อซาร่าเล่นในตำแหน่งนี้ปีกขวาเลยนะย้ำนะปีกขวาของอาร์เนอร์สล็อตเขานั้นจะห่างจากตัวประตูเยอะมากยิ่งขึ้นจึงทำให้เรื่องการจบสกอร์ของซาร่านั้นน่าจะไม่ได้เยอะเท่าเดิมแล้วนอกเสียแต่ว่านะครับจะมีการปรับเปลี่ยนให้ซาร่านั้นหุบเข้าไปข้างในแต่นะครับถ้าจะใช้ประโยชน์ในตัวของซาร่าได้ดีจริงๆผมว่ายืนปีกดีสุดแล้วเรื่องการจ่ายบอลของซาร่าในตอนนี้นะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆส่วนคนอื่นนะครับที่น่าจะแจ้งเกิดได้นอนนะครับในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนั้นก็คือโคดี้กักโปนั่นเองนะครับเชื่อว่ากักโปนั้นจะถูกยืนในตำแหน่งปีกนะครับของลิเวอร์พูลแน่นอนในซีซั่นหน้ากักโปนั้นนับได้ว่านะครับในแผงแดนบนทั้งหมดเป็นคนที่เลี้ยงบอลนะครับและเสียบอลยากที่สุดแล้วนะครับในตำแหน่งแดนบนของลิเวอร์พูลจึงทำให้กักโปเมื่อยืนปีกซ้ายปั๊บนะครับซึ่งจุดนี้นะครับจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องการเลี้ยงกินตัวของเขาหรือการเลี้ยงจี้นะครับหรือว่าการผ่านบอลเข้ามานะครับเพราะว่าระบบเนี่ยไอ้ฝั่งกองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นระบบนะครับที่เป็นการ cut back กักโปนั้นโคตรมีประโยชน์เลยนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นการยิงเองหรือการจ่ายบอล cut back ของกักโปนั้นนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดอยู่แล้วจึงทำให้ค่อนข้างเข้าระบบนะครับและเล่นดีแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตไปต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับดิโอโก้โจต้านะครับอันนี้แหละทีเด็ดแน่นอนผมบอกก่อนว่าโชต้านั้นนะครับจะเล่นได้ดีแน่นอนนะครับในตำแหน่งการเล่นที่เป็นกองหน้าตัวสองคือเราเห็นจากการ pre-season ใช่ไหมก็จะใช้ระบบแบบ feel หน้าคู่ก็คือหน้าคู่ false nine แต่พอเล่นจริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวก็ปรับนะครับไปเล่นแบบว่ามีมิดฟิลด์ตัวรุกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กองหน้าตัวหนึ่งแต่ถ้าส่งโจต้าลงไปในตำแหน่งแบบว่ากองหน้าคู่เลยโจต้าจะทำได้ดีมากๆเพราะเรื่องนะครับผู้เล่น third man หรือว่านะครับตัวผู้เล่นที่สอดเข้าไปตัวที่สามเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเพราะเรื่องการเล่น cut back นี่แหละคือการจ่าย cut กลับมาไอคนที่สอดขึ้นมาจะมีส่วนสำคัญซึ่งโจต้าทำได้ดีแน่นอนในการเล่นแบบนี้และการจบสกอร์ที่คมของเขาหรือการเลี้ยงบอลของโจต้าเนี่ยที่ค่อนข้างนะครับผิดมนุษย์มนา คือแบบทำในสิ่งแต่ละอย่างนะครับที่เกินกว่ากองหลังนั้นจะคาดคิดได้ จึงทำให้โจต้านั้นปังแน่ๆนะครับในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับเรื่องการเล่นนะครับเป็นแบบว่ากองหน้าต่ำนะครับเป็น shadow striker นะครับในการโจมตีเข้าไปในการจบสกอร์ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจะฟอร์มได้ดีแน่นอนนะครับก็คือดาวินนูนเยสนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่านูนเยสในการเล่นกับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คือการส่งให้นูนเยสแล้วก็ใช้ความเร็วในการจี้เข้าไป ซึ่งถามว่าทำได้ดีไหมจริงๆ คือทำได้ดีแล้วนะครับเพียงแค่การจบสกอร์ของเขานั้นที่ยังไม่ดีมากเพียงพอ แต่พอลิเวอร์พูลเปลี่ยนระบบนะครับในการขึงมากยิ่งขึ้น และใช้การ cut back นะครับก็คือจ่าย cut back มาเลยผมพูดซ้ำหลายครั้งว่า cut back เนี่ยสำคัญมากๆ ในแผนของอาร์เนอร์สล็อตมันจะทำให้ทางด้านของดาวินนูนเยสนั้นนะครับจะมีนะครับก็คือโอกาสในการยิงประตูเนี่ยที่จะมันจะเพิ่มมากกว่าเดิม และจะเป็นโอกาสการยิงประตูที่มันง่ายกว่าเดิมนะครับมันแตกต่างนะจากการที่ต้องวิ่งควบไปใช้ความเร็วของตนเองนะครับและมันเหนื่อยมันล้ามากๆในการวิ่งทำให้การตัดสินใจของดาวินนูนเยสนั้นนะครับมันก็คือถูกกดดันนั่นแหละมันโอกาสพลาดสูงแต่เมื่อนะครับเป็นการจ่าย cut back มา และเป็นการแปลเอาแค่แปลง่ายๆในการเข้ามันมีความง่ายมากกว่า จึงทำให้จะสามารถเรียกความมั่นใจของดาวินได้ และความเร็วของดาวินนูนเยสนั้นมันเร็วมากๆทำให้เขานั้นสามารถไล่ press แดนบนนะครับได้ดีด้วยเช่นกัน มันค่อนข้างมีประโยชน์ครบเลยนะครับในตัวของนูนเยสนะครับซึ่งในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนั้นมันไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าจะยิงได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าแต่นะครับเล่นเข้าแผนของสล็อตแน่นอนอย่างน้อยๆการ press แดนบนของเขานั้น จะมีส่วนสำคัญนะครับในแผนของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ไปที่คนสุดท้ายนะครับสำหรับโซบอสไลน์นั่นเองนะครับซึ่งผมไม่เอาโซบอสไลน์ไปแบบว่าจำกัดไว้นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเป็นเพราะว่าโซบอสไลน์ในตอนนี้สำหรับผมนะการเล่นมิดฟิลด์เบอร์หกของเขานั้นไม่สามารถทำได้แล้ว เขานั้นนะครับควรขยับขึ้นมานะครับในการเล่นนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือแม้กระทั่งเล่นตำแหน่ง false nine เลยด้วยซ้ำเพราะจุดเด่นของโซบอสไลน์นั้นก็คือการเล่นนะครับเป็นผู้เล่นตัวสอดได้เลยที่ผมพูดไปมันเป็นความสำคัญมากๆในแผนของอาร์เนอร์สล็อตและการจบสกอร์ของบอสไลน์นั้นถือว่าทำได้ดีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับการจบสกอร์แบบปกติ หรือแม้กระทั่งการยิงไกลเขาจะเป็นตัวแปรที่สำคัญแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับคือปังแน่ๆในตำแหน่งนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าตอน pre-season นั้นอาร์เนอร์สล็อตนั้นพยายามพูดนะครับหรือพยายามแบบว่าบอกให้โซบอสไลน์นั้นปรับนู้นปรับนี้ จนเมื่อมีการปรับปั๊บเขาก็สามารถยิงได้เลยนะครับเท่ากับว่าเนี่ยเขาน่าจะมีการคาดหวังนะครับในตัวของโซบอสไลน์สูงมากๆในการเล่น เลยทำให้จะเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่เล่นดีแล้วก็ปังแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือแม้กระทั่งนะครับการเล่นตำแหน่งกองหน้านะครับที่เป็น false nine นะครับมันเป็นการสลับกันเล่นแบบนี้เนี่ยแหละมันไม่มีตำแหน่งตายตัวอะไรขนาดนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับที่น่าจะปังแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่านะครับมันไม่ได้มีอะไรการันตีขนาดนั้นว่าคนนั้นจะปังหรือไม่ปังนะครับแต่นะครับเรามาวัดนะครับด้วยสไตล์การเล่นของนักเตะก่อนหน้านี้ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็มาดูนะครับสไตล์การนำทีมนะครับของอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่จะมีความแตกต่างเรื่องการเข้าทำนะครับในแดนหน้าเรื่องการครองบอลนะครับที่มันมากยิ่งขึ้นเลยทำให้นักเตะประมาณพวกเนี้ยมีโอกาสนะครับฟอร์มดีแน่นอนในยุคของอาร์เนอร์สล็อตหรืออย่างน้อยๆนะครับจะเป็นตัวสำรองที่สำคัญที่เปลี่ยนเกมให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับและทุกคนคิดอย่างไรบ้างครับคิดว่านักเตะคนไหน จะฟอร์มดีนะครับในระบบนะครับของลิเวอร์พูลอีกก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นนะครับล็อบโบอย่างเงี้ยเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างที่ผมไม่พูดเพราะว่ามันดีอยู่แล้วไงหรือฟันได้ก็ไม่ได้พูดเพราะว่าดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าทางด้านซาร่าก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรเพราะเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่านี่ก็คือของดีของลิเวอร์พูลอยู่แล้วล่ะก็ฝากทุกคนนั้นนะครับคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าเราเจาะลึกไปแต่ละตัวเลยนะครับซึ่งมันเยอะไงนักเตะลิเวอร์พูลก็ปาไปยี่สิบกว่านาทีนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะเข้าใจแล้วกันว่าทำไมการคลิปนี้ยาวเพราะว่านะครับเจาะแบบว่าง่ายๆมันก็ทำได้แหละแต่ผมคิดว่าถ้าพูดแบบชัดๆไปเลยนะครับจะเป็นอะไรที่มันเคลียร์มากยิ่งกว่าเกี่ยวกับตำแหน่งนะครับหรือนักเตะที่น่าจะเล่นได้ปังนะครับของลิเวอร์พูลนะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ